สบายเดมอนี่จะพาทุกคนมาเปิดหีบรางวัลเนาะสำหรับสมาชิกใหม่เนาะของบริษัทสยามเซเลคชั่นที่ว่าเขาประสมทุกๆวันศุกร์หลังจากจบประสมแล้วเพื่อนจะมีรหัสให้ไปเปิดหีบรางวัลเพื่อแกลกรางวัลเนาะสะนั้นเขาต้องหลังจากได้รหัสมาแล้วเขาก็เข้าไปในระบบของตัวเองเนาะเขามาในระบบของตัวเองแล้วเขามานี่ทุกคน มาบอนไลฟ์มิงนี่นะทุกคนเข้าไปไลฟ์มิงนี่เนาะแล้วเอามาใส่รหัสที่เพื่อนเอาให้เขาเนาะเอามาเคกใส่บอนรหัสจากซีโอนี่ใส่รหัสแล้วรหัสนี้นะเพื่อนจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์เดอ้อเพื่อนจะบทซ้ำกันเนาะแต่ละอาทิตย์จะเปลี่ยนต่างกันถ้าผู้ใดบบเข้าชูม จะบอ่อได้รหัสนี้เนาะหลังจากเขาป้อนเรียบร้อยแล้วเขาก็กดกลับคืนเนาะกดกลับคืนเนาะแล้วเขาก็มาบอนหีบรางวัลแคนดี้เขาก็กดเข้าหีบรางวัลแคนดีน้นี่เนาะนี่อันนี้จะเป็นรางวัลที่เขาได้เนาะผู้ใดลิ้นหลายก็ได้หีบหลายผู้ใดลิ้นน้อยก็ได้หีบหน้อยนี่ คือค่อยลิ่นหลแล้วเนาะอันนี้เนาะหลโดนแล้วแล้วเขาจะมาเปื้อนหีบให้เบิองเนาะวิธีเปื้อนหีบเขาก็คลิกใส่หีบนี่เลยเนะาะกรุณายืนยันการเปิดหีบลุนรางวัลเขาก็กดยืนยันนี่อันที่เขาได้ก็จะเป็นแบบนี้แต่มันจะเป็นจิ๊กซอ่ด้วยทุกคนเดอ้อมันจะเป็นจิ๊กซอแล้วถ้าเขาได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งมันจะขึ้นมาให้เขาเนะถ้าเขาครบสิ้นส่วนคํา ให้ฮู้จักคําว่าจิกซอก็คือภาพที่มาเอามาโต้โต้ตตกันเนาะถ้าครบแล้วเขาจะได้รางวัลนั้นไปเลยเนาะถ้าบกครบก็ถือว่ายัางบ่ได้การล่นเกมต่อไปนี่นี่ข้อดีของการล่นเกมถ้าผู้ใดเป็นสุพีมเป็นมาสเตอร์ขึ้นไปจะมีฮีบหลายฮีบเนาะแต่ถ้าผู้ใดเป็นฟิเตอร์เท่านั้นก็สามารถเปิดได้แต่ฮีบรางวัลไม้เท่านั้นเนาะสำหรับตำแหนง่งฟิเตอร์ ถ้าเป็นสุพิมเป็นมาสเตอร์ก็คือสามารถเปิดได้อาวหลายเหีบเลยนหนึ่งเนาะคือสุพิมนี่เปิดได้ทุกหีบเลยทุกคนมีสินลุนลุนทุกหีบเลยเนาะแล้วก็มีซินลุนรางวันหลายรางวัลอีกฉะนนหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในการเปิดหีบเนาะอันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เอาได้นี่เดี๋ยวครบรางวัลได้เขาก็จะได้รางวันนั้นทุกคนขอบใจหลายๆเด้อเนาะหวังว่าทุกคนจะเปิดเหีบตัวเองได้เนาะ นี่คลิกแบบนี้เนาะแล้วก็กดยืนยันก็นจะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็เสร็จขึ้นมาใหม่ค่ะก็กดเข้าอีกเนาะแล้วก็กดเข้าอีกน,กกกนี่ได้โทรศัพท์กดเข้าไปอีกแล้วก็กดยืนยันอีกว้าได้ส่ยคออีกแล้วเนาะขอบใจลหลายๆที่หับชมเด้อทุกคนเด้อขอบใจลหลายๆ